ซุ้มประตูวัดศรีบูรพาราม กำแพงวัดครับ ท้าวเวสสุวรรณครับ องค์ใหญ่ครับ สีขาว เห็นไหมครับ แล้วก็ดูเท้าครับ เหยียบบนกองเงินกองทองครับ พระอุโบสถครับ ผมเข้ามาภายในพระอุโบสถครับ ดูดิครับ ไม่เหมือนใครอีก ลักษณะเหมือนต้นข่อย ต้นไม้ครับประดับ อยู่ในพระอุโบสถ ด้านนอกนะครับ มีท้าวเวสสุวรรณครับ ประตูพระอุโบสถครับ หอระฆังครับ มีสองหอเลย นี่คือหอระฆัง กำลังก่อสร้างมณฑปใหม่ครับ ช่างกำลังทำหินขัดครับ นี่แหละครับ มีโอ่งมีตุ่มครับ อยู่ข้างพระอุโบสถ มีกระต่ายด้วยครับ มีไก่ด้วยครับ อยู่กับกระต่าย พระอาจารย์ครับ กำลังกวาดลานวัด แล้วดูต้นไทรอินเดียครับ ต้นใหญ่ครับ ต้นนี้มีลิงอยู่เปล่าพระอาจารย์
ไม่มี
ไม่มีลิงนะครับ เจดีย์ศรีบูรพาครับ ทางขึ้น มังกรคู่ ก่อสร้างเสร็จเมื่อ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ ด้านบนประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุครับ บริเวณนี้ครับเป็นพระอุโบสถ ศาลาการเปรียญสองชั้น ต้นไม้ครับสูงใหญ่